สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำแกงปลาดุกนะคะ แกงปลาดุกใส่กับ มะระจีนค่ะ ก็คือแกงปลาดุก มะระจีนนะคะ ก็เอากะทิใส่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผัด พริกแกงก่อนนะคะ เอาพริกแกงใส่ค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ พริกแกงที่ย่าพรใส่นี่ก็มีสองพริกแกงค่ะ คือพริกแกงใต้กับพริกแกงธรรมดา ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะก่อน เอาเดี๋ยวเราใช้การชิมค่ะ เพราะว่าในที่พริกแกงนี่เขาก็มีเกลือมานะคะ เดี๋ยวจะเค็มใหญ่ เราก็ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วก็ชิมไป ได้รสชาติเราก็พอค่ะ พรก็เอามะระใส่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอามะระใส่ก่อนเพราะว่า เอาปลาใส่ที่หลัง มะระนี่ก็เอาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ แช่ในน้ำเกลือสิบนาทีแล้วก็มาล้างค่ะ เราก็เอามะระใส่ลงไป เราจะทำให้มะระสุกก่อนนะคะ เราถึงจะใส่ปลาดุก เพราะถ้าเราใส่ปลาดุกก่อนก็จะทำให้ปลาดุกเละนะคะ เราก็ เอามะระต้มให้สุก แล้วก็ชิมน้ำแกงหน่อยค่ะ เค็มได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำเติมน้ำใส่หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกทีค่ะ เราก็ชิมใหม่นะคะ เอาน้ำปลาใส่หน่อยเพราะว่าเติมน้ำลงไป แล้วก็เอาปลาดุกลงค่ะ แล้วเราก็กด ให้ปลาดุกจมน้ำหน่อยนะคะ เราก็เอากระชายใส่นะคะ เพื่อที่จะดับคาวหน่อย ก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ เราก็กลับนะคะ กลับชิ้นปลาได้แล้ว ใส่ลูกโดดค่ะ พริกแดงจินดานะคะ จะได้เผ็ดเผ็ด แล้วก็ใส่ใบมะกรูดอีกค่ะ ตอนนี้เราก็คนได้เลย เพราะว่าสุกแล้วทั้งสองด้าน ก็ให้มันสุกกว่านี้หน่อยนะคะ แล้วก็จะเอาขึ้น เพราะว่าปลาตัวใหญ่ค่ะ เราก็ใส่ใบโหระพาไปค่ะ เราก็คลุกเคล้าไปกลับไปนะคะ ให้เขาจมในน้ำแกงของย่าพรก็เป็นแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็ตักแกงของเราขึ้นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงปลาดุกกับมะระนะคะ ของย่าพรเสร็จเรียบร้อยแล้วย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ